ครับ ตอนนี้กำลัง ทำการเทรดนะครับ หุ้น ซื้อขายหุ้นนะครับ ตอนนี้ผม ซื้อนะครับ ซื้อในช่วงที่ขึ้นนะครับ ได้ไปแล้วครับผมกำไร แปดสิบสอง ดอลลาร์ เออ ได้กำไรแล้วครับ เดี๋ยวลงทุนใหม่นะครับ เดี๋ยวลงทุนใหม่นะครับ แปดสิบสอง ดอลลาร์ นะครับ ตอนนี้ ผม ขายนะครับ ก็ถือว่า มีโอกาสได้ มีเปอร์เซ็นต์สูงครับ ถ้ารูปแบบออกมาแบบนี้ ได้ไปแล้วครับอีก แปดสิบสอง ได้เปอร์เซ็นต์นะครับ เออ ไม่ ไม่ครับ กำไร ตอนนี้ขึ้นเป็น หมื่นสี่ร้อยสามสิบเอ็ด แล้วนะครับ ครับ ตอนนี้ผมซื้อครับ ผมคาดว่าหลังจากนี้หุ้นขึ้นอีกนะครับผม หุ้นขึ้นครับผม ซื้อไป หนึ่งร้อย ตอนนี้จากเงินที่มีหมื่น กว่าก็ เหลือ หมื่นสามร้อยสามสิบเอ็ด สี่สิบ สี่สิบ สตางค์นะครับ รอลุ้นนะครับ เพราะว่าได้อีกครับผม ได้ คอยดู จำ จำนวนเงินนะครับผม จาก หมื่นสามร้อยสามสิบเอ็ด สี่สิบ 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 อะไรครับเนี่ย สี่สิบ สตางค์ คอยดูนะครับ อ่า ขึ้นครับ ขึ้น ผมซื้อครับ หุ้นขึ้นครับ โอเค ได้ แปดสิบสอง อีกครับ ดูตามจำนวนเงินครับ ตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสาม บาท สี่สิบ สตางค์นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับผม